สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจากร้านเครื่องรางมงคลนะครับกุมารีที่ท่านเห็นอยู่นี้คือกุมารีแก้วมณีมหามงคลครับเป็นขนาดบูชานะครับในคลิปที่เราเพิ่งทำผ่านไปนะครับก็จะเป็นสีทองกับนุ่งแดงนะครับอันนี้จะเป็นนุ่งเขียวนะครับซึ่งก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนเหมือนกันแต่บางคนก็เชื่อนะครับว่าสีเขียวเหนียวซับอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วกัน รายการนะครับก็เป็นรายการเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าต่างๆนะครับก็ไม่ได้สนับสนุนความงมงายแต่อย่างใดเราแค่นำสินค้ามารีวิวนะครับและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเนี่ยตลอดรายการและก็ในทุกๆคลิปของช่องของเราเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มีกุมารีนะครับถือว่าเป็นกุมารีที่ปลุกเสกเข้มขลังและก็ดีที่สุดนะครับ ของสายเขาอ้อเลยครับหรือสายใต้พัทลุงนะครับรุ่นนี้นะครับปลุกเสกณวัดควนฝาละมีนำเงินเนี่ยไปสร้างเสนาสนะนะครับของวัดควนฝาละมีนั่นเองนะครับในการจัดสร้างกุมารีรุ่นนี้คือมีกุมารทองด้วยนะความจริงแล้วมีกุมารทองด้วยแต่กุมารทองหมดไปแล้วนะครับก็เหลือแต่กุมารีซึ่งกุมารีเนี่ยก็มีความเชื่อนะครับว่าอาจจะมีความโชคลาภนะครับร่ำรวยค้าขายดีและก็ที่สำคัญครับกุมารีเนี่ยจะต่างกับกุมารทองนิดนึงคือเขาเป็นเพศหญิงและเพศหญิงเนี่ยจะมีความอ่อนหวานนะครับคือเด็กชายอาจจะซนนะแต่กุมารที่เป็นกุมารีเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยคือจะมีความอ่อนหวานนะครับก็จะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเอ็นดูนะครับคนรักใครมีคนเลี้ยงดูนะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยนะครับเรามาดูกันครับเดี๋ยวจะดูให้ดูโค้ดนะครับว่าโค้ดอยู่ตรงไหนนะครับในกุมารีรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการต่อโค้ดเล็กๆนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับต้องใช้กล้องส่องนะครับเนื้อพระก็จะเป็นเนื้อผง เป็นเนื้อผงนะครับผสมปูนนะครับแล้วก็มีอุดมวลสารนะครับก็ผสมปูนเช่นกันเป็นงานบล็อกของเขาที่เป็นต้นแบบนะครับเป็นแกะมือนะครับแล้วก็ใช้บล็อกประกบเอานะครับ นี่ครับ ก็งานก็จะออกมาแบบเขาเรียกว่ายังไงนะดิบๆนะครับเป็นศิลปะแบบดิบๆนะครับจะไม่คมชัดแบบเรซินอะไรพวกนี้นะครับ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ก็ เป็นลงสีนะครับเป็นลงสีเดี๋ยวให้ดูเนื้อสีกันดีกว่าครับ เนื้อสีก็จะเป็นแบบนี้ครับ สีเขียวสีทองนะครับนี่ฮะ ก็จะมีรูอากาศบ้างนะครับคือในเนื้อตัวองค์เนี่ยก็มีมวลสารด้วยมวลสารนี่ก็ เยอะแยะมากมายครับมีมวลสารของเขาเรียกว่ามวลสารของหลวงพ่อเต๋ด้วยก็คือได้มาจากพระเครื่องหลวงพ่อเต๋เนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับมวลสารของพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้อพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทองและก็มีเกจิอาจารย์สายเขาอ้อร่วมปลุกเสกมากมาย ก็เหมือนกับที่ท่านได้ดูคลิปไปเมื่อกี้นะครับในข้างต้นนะครับก็มีพ่อท่านผลนะครับอาจารย์เอียดวัดโคกแย้มอาจารย์ชินนะครับแล้วก็มีอีกหลายรูปนะครับอาจารย์ขาววัดพุพอนะครับพ่อท่านผ่องอะไรเงี้ยก็มากันหมดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่เข้มขลังนะครับปีลึกด้วยนะครับ มีน้อยแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเช่าบูชากุมารีรุ่นนี้นะครับเป็นขนาดบูชานะครับซึ่งก็เหมาะสำหรับการวางตั้งบูชาไว้ที่หิ้งนะครับไว้ต่ำกว่าหิ้งพระหรือว่าวางไว้ที่บ้านได้เลยนะครับในส่วนของกุมารีรุ่นนี้นะครับก็ ราคาก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0986696484 ครับหรือแอดไลน์ ID เข้ามานะครับสอบถามได้ครับ @ ตัว A เล็กนะครับ @OK007 หรือเข้าไปดูราคาแล้วก็รูปหลายๆมุมนะครับในเว็บไซต์ของเราครับ www.kruengrangmongkol.com นะครับท่านที่ชื่นชอบในการใช้ Facebook หรือว่าเล่นโทรศัพท์บ่อยๆนะครับเข้าไปใน Facebook เลยครับร้านเครื่องรางมงคลนะครับเราก็ มีแฟนเพจอยู่ในนั้นด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็มีเหลือน้อยแล้วนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับกุมารีปกติเขาจะสร้างน้อยนะและเท่าที่เราเห็นเนี่ยคือจะเป็นเนื้อเรซินซะส่วนใหญ่เรซินส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อที่มาจากร้านสังฆภัณฑ์อะไรพวกนี้นะครับกุมารีเป็นกุมารีที่เขาเรียกว่าปลุกเสกเข้มขลังและก็ดีแล้วก็มีการสร้างเนี่ยโอ้โหน้อยมากครับเกจิอาจารย์ไม่ค่อยสร้างครับกุมารีเนี่ยคือก็ต้องยอมรับนะครับว่า ความนิยมของเขาเนี่ยก็จะสู้กุมารทองไม่ได้ก็จริงอยู่ครับแต่ว่าถือว่าอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณในความเชื่อนะครับกุมารีเนี่ยเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนก็ได้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องที่กุมารทองทำได้เนี่ยคือเขาทำได้หมดแล้วก็เพิ่มความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมเข้าไปด้วยนะครับในส่วนตรงนี้เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงนะฮะก็เหมือนกับมีลูกสาวครับลูกสาวก็คือจะ อ้อนเก่งอะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าดึงดูดลูกค้าได้ดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเนี่ยอย่าลืมเลยเพราะว่าเวลาเรามีคลิปเนี่ยมันจะแจ้งเตือนท่านนะครับท่านจะได้เช่าทันบางอย่างเรามีนิดเดียวมีแค่ 2-3 ชิ้นเนี่ยพอท่านสอบถามเข้ามาอ่ะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับก็พูดคุยกันด้วยวาจาสุภาพนะครับผมก็จะพยายามตอบในทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
www เครื่องรางมงคล .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ